ไปไปหรือยังไปหรือยังไป ไปเร็วเอาไป สวัสดีครับเลยนะสวัสดีครับหล่อๆหรือยัง สวัสดีครับหล่อๆยายตาหรือยังสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังสวัสดีครับยายก่อนสวัสดีครับหล่อๆก่อน ครับ อ่ะรถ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 
เบาแล้วบอกงอแงแล้ว
ครับไปซื้อติมครับฮัลโหล ครับ รถมารถมารถมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ รถรถเบนซ์ค่ะเอารถเบนซ์ ครับ ครับ ไอติมอยู่ไหนไปดูดิไปดูดิ เหรอไปดูดิโอ้โห ไหนไหนไปดูดิ มีจริงเหรอ ไปไหนไปไหน ไปซื้อติมซื้อติมที่ไหนอะ หืม ซื้อติมที่ไหน ร้านไหนอยู่ร้านไหนไหนร้านไอติมอยู่ไหน นู่นต้องไปดูนู่น ร้านไอติมอยู่ไหน อุ้ยมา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 เห็นไหมนะเห็นไหมนะเห็นไหมนะ มันกัดเราไหมมันกัดเราไหมนะ ดูดิไปดูดิ <laughs> ครับ ไปดูดิไปดูดิกัดเราไหมนะ ไอติมอยู่ไหนไปดูดิ เออเข้าไปดูเข้าไปดูเออเข้าไปดู เข้าไปดูเข้าไปดู มีไอติมหรือเปล่าเข้าไปดู ไอติมไอติม มีไอติมไหมดูดิเข้าไปดูดิสวัสดีครับ
เออตายแล้วเมื่อก่อนก็จะมั่มทำไมมันสูงขึ้นจะโละเลย
มีไอติมไหม <laughs> ยาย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 กลับบ้านครับอยู่กับพ่อ
หอมสูงไปเลย
<laughs> พร้อมเลย
เขาก็เตี้ยมาหลบแล้วจะ
ครับ
เป็นเบาแล้วนะอ่าสูงอ่ะ
<laughs> เอาอะไรเอาอะไรแล้วไอติมอยู่ไหนอะไรดูดิดูที่มีอะไรบ้าง
ไม่มีป้าไม่ขาย
ถ้าไม่ได้ขายไอติมเอาขนมดีกว่าขนมขนม
ป้าไม่ขาย
เอานี่ไหมเอาเยลลี่ไหม
มาวันจะนั่ง
ใช่
หลานในเลี้ยวหลบนี่มา
นี่ครับ
เอาหุ่นกับมือ
เอาอะไรเอาอะไร
มาเลย
เอานี่ไหมเอ้ยไม่เอาไข่เอ้ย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 ไม่เล่นไข่ <laughs> ไข่แตกไข่แตก นี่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 ไอ้พ่อเปิดนี่เลยนะติมอยู่นี่ ว้าว เอาอะไรดีนะ
คิง
ฮะ
คิงโม
เอออะไรอะไร อะไรแล้ว
เนี่ยเทียบเนี่ยกำแล้วสูงขึ้น
ไอติม
ไอติม
ไอติมป้าไม่
เอานี่ไหมเอานี่ไหม
ป้าไม่มีไอติมเออเยลลี่ไหมลูก
อ่า เจนนี่กินได้
ใช่
ใช่ เอาไหนต่อเอาไหนต่อ เอาขนมไงเอาขนมเอาขนมเอาขนม
นี่
เอออันนี้เหรอ
ใช่
ใช่อันนี้แหละ เอาไหม
แอปเปิลดี
เออเอาไหมเอาจ่ายตังค์ด้วยนะเอาแล้วจ่ายตังค์ด้วยนะตังค์อยู่ไหนตังค์หนูอ่ะ
แอปเปิล หนู
เนอตังค์หนูอ่ะ
ไหนอะตังให้ป้า
ตังค์ให้เออพิงเออพิงเออ
เออพิงอ่าอ่าพิง
เออ
ใช่ไหมเอาเย็นไหมลูกเอาไหมเอาเย็นเย็นไหม
เอาแบบเย็นไหม พอพอได้แบบแล้วใจเขาครับเขาแบบว่าแบบ
เอาไหม เออ
<laughs> จะมาให้ได้
ไปละ ไปละเดินไปไหน
ไปไหน
อ่าเดี๋ยวป้าเอาสีเอาสีเย็นเย็นให้ดีกว่า
เอออันนี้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 
อันนี้เอาพิงนี้อ่ะ
อันนี้อันนี้เอาสีนี้เอาสีนี้เอาสีนี้
นี่
สี
อ่าเย็นอันนี้ไม่เย็นมาเอาเอาที่มันเย็นเย็น
สีแดงสีแดง ที่มันเย็นเย็นอ่าจ่ายตังค์ด้วยนะจ่ายตังค์ด้วยนะ
สีแดง สีแดงสีแดง
จ่ายตังค์หรือยังตังค์ตังค์ตังค์
อ้าวสีแดง
ตังค์ตังค์จ่ายตังค์ด้วย
สีอะไรเลสสี
<laughs>
สีสี
สีนี้สีอะไร
ตาวี
สตรอเบอรี่จ่ายตังค์ตังค์อ่ะ ตังค์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน <laughs> พอได้เล่นนะครับ
อ่าหูตีกินแล้วหูตีมาได้ละ
นี่ครับ ครับเอาจ่ายตังค์ก่อนได้ไปไหนจ่ายตังค์ก่อน ตังค์ครับตังค์ครับ
มาไอ้ป้านี่
เอาตังค์ให้ป้าตังค์กี่บาท
จากป้านี่ครับ
ตังค์กี่บาท
กี่บาท เยอะมาเยอะทำไม
<laughs> กี่บาทครับนี่
เยอะทำไม
อันนี้กี่บาทครับ
ห้าบาท
ห้าบาทโอเค ห้าบาทนะครบครบนะครับเนาะ
ครบ
โอเคเอาครบแล้วครับไป เอาไปให้พี่แพทคนละอันคนละอัน
พี่แพทนะ
เอาให้พี่แพทนะ อ่าพี่มาแล้วเห็นไหมพี่มาแล้ว
สูงกลายไปสูงไปเลย
ครับพี่มาแล้วพี่มาแล้ว รถมารถมารถมา รถมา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 
อ่ะพี่เขาตังเอาไม่กวาดยายมาเล่นทำไมเขาตัง
ระวังรถนะลูก ไปไป
ถ้ามาเก็บกระเป๋าไปสูงหัวนี่ไหนเดี๋ยวป้าโยนออกเลย
ไปเลย ฮะ
ไป
โอ้วิวสวยวิวสวยวิวสวย <laughs> ครับ ครับแม่นครับ อ่ะเดินไปเดินไปรถนะรถนะ วิวดอย วิวบ้านแพร่นะ สวย ติดเขาเอาเอาตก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  ไหนไหนอุ้ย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 เดี๋ยวพ่อพาไปดูข้างบน
น้ำ
เดี๋ยวฝนตกพ่อพาไปดูในคลอง นะมาดูดิไปดูดิ ดูดิรถมานะรถมานะวิ่งใส่รถนะ อืม เฮ้ยไปไหนไปไหน บ้านบ้านบ้านพัดหลังไหนล่ะลูก บ้านพัดหลังไหนครับ เอารถมาหรือเปล่า อืมขนมครับ ขนม แล้วเข้าวินตูดตูดเข้าวินเหรอ ฮะ เอาหลังนี้เหรอ อ่ะหลังนี้เอาไปเข้าบ้าน ขนมเบ้พี่แพ้คนละอันนะลูกนะ ให้พี่แพ้คนละอันนะครับ ไปไปได้ยัง ไปได้ยัง ไปเท้าหนีบเท้าหนีบเท้าหนีบเท้าแล้ว หนีบเท้าแล้ว <laughs> ไป บ๊ายบาย ถึงบ้านที่พัดแล้ว
มาแล้ว
<laughs> มาแล้ว